สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> สงกรานต์นะครับ ว่าจะไม่ไปไหน ว่าจะไม่เดินทางแล้วนะ จะอยู่ที่กรุงเทพ แต่ก็มีเหตุนะครับ ให้จำเป็นต้องเดินทาง จุดหมายปลายทางของเรานะครับ น่าจะเป็นที่สังคม อำเภอสังคมหนองคายนะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่ 12 รถนะครับ คนน่าจะออกต่างจังหวัดนะครับ เดินทางเยอะมากเลยนะ ทำไงดี คนเยอะ รถต้องเยอะ รถต้องเยอะแน่นอน วันที่ 12 นะครับ คนเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ แผนการคือจะต้องไปยังไงดี คือจะต้องไปเพชรบูรณ์ก่อนนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ คิดว่าจากกรุงเทพไปสระบุรีรถน่าจะติดเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็ตีซ้ายออกไปนะครับ จะมุ่งหน้าไปทางเพชรบูรณ์ เดี๋ยวไปหาหลานอีกคนก่อนที่เพชรบูรณ์ เสร็จแล้วก็จากเพชรบูรณ์ก็น่าจะเข้าจังหวัดเลย เข้าจังหวัดเลย มุ่งหน้าสู่เชียงคาน แล้วก็เข้าสังคมเลยนะครับ อันนี้คือแผนการคร่าวๆ นะครับ ปัญหาก็คือกลัวรถติดนี่แหละ จากกรุงเทพที่จะไปสระบุรีนี่ มันจะหนาแน่นไหมเนี่ย <laughs> มารอลุ้นกันนะครับ <laughs> จริงๆ ว่าจะอยู่บ้านอยู่กรุงเทพแบบไม่ไปไหน แต่ก็มีเหตุให้จำเป็นต้องไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่หนองคายและอุดรครับ